จัดหนัก จัดเต็ม เจาะลึก ข้อมูลเน้นของเกม Escape from Tarkov ไปกับผม Sawada Channel สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Sawada Channel กับเกม Escape from Tarkov นะครับผม วันนี้เราจะมาสรุปข้อมูลการบังคับวิธีการเล่นของเกมนี้ แล้วก็ข้อมูลที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้เลยละกัน เริ่มมาถึงนะครับโหมดการเล่นเกมนี้มีแค่ สอง แบบนะครับ มีการเล่นเป็น Scav ทางซ้ายมือกับทางขวา พี เอ็ม ซี ถามว่าต่างยังไง พี เอ็ม ซี คือ character หลักของเราครับ คือตัวละครของเรา ส่วนทางซ้ายมือเป็น Scav Scav คืออะไร ก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราลงไปเล่นเกมนี้นะครับ เราจะเล่นตัวละครเราลงไปในฉากไปหาของ แล้วก็หนีออกมา ซึ่งผู้เล่นคนอื่นก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องลงไปต่อสู้ระหว่างผู้เล่นเพื่อ loot ของแล้วก็หนีออกมา แต่ในฉากหนึ่งฉากนะครับก็จะมีเหล่า Scav ซึ่งมันก็เป็นตัวละครที่คอยเฝ้าฉากนะครับ พูดง่ายๆคือเป็น เอ ไอ หรือว่าบอทนั่นแหละ บอทเหล่านี้ทำหน้าที่ในการฆ่าเรานะครับ ถามว่าการเล่น Scav play หรือการเล่น Scav คืออะไร ก็คือการเอาผู้เล่นลงไปบังคับบอทแทน และการที่คุณลงไปเล่นเป็น Scav นะครับ Scav ในฉากจะไม่ทำการโจมตีคุณเลยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณไปโจมตีพวกเขาก่อน คุณสามารถเก็บของ loot ของแล้วก็ทำการหนีออกมาได้เช่นเดียวกับ พี เอ็ม ซี เลย แต่ว่าการเล่น Scav นั้นนะครับจะมี cooldown ต่อตัวอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นาที ถ้าเกิดคุณเล่น Scav แล้วคุณก็ต้องนั่งรอก่อนนะครับ มันก็ช่วยให้คุณเล่นเกมนี้ง่ายขึ้นในช่วงแรกนะครับ สามารถเอาตัวละครที่มีปืนอยู่แล้วเนี่ยไปฟาร์มของได้นั่นเอง แถมอีกนิดนึงละกัน การเล่น offline mode เป็นการเล่นเพื่อการซ้อมเท่านั้นนะครับ จะไม่เสียของและจะไม่สามารถ loot ของกลับมาได้ ส่วนถ้าเกิดคุณเล่นในโหมดออนไลน์นะครับ จะมีระบบการทำประกันเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณทำประกันแล้ว ไอเทมคุณจะมีรูปโล่ขึ้นมานะครับ ถามว่าการทำประกันมีประโยชน์อะไรก็คือ หากคุณตายในฉากนั้น หรือว่าคุณทำไอเทมตกในฉากนั้น ภายในเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ็น พี ซี จะเอาไอเทมมาคืนเรา โดยมีเงื่อนไขง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือไอเทมที่ทำประกันไว้ห้ามถูกผู้เล่นคนอื่น loot ไปเด็ดขาด โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การบังคับเลยดีกว่า มาเริ่มวิธีการบังคับกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ กดตัว โอ นะครับ เป็นการเช็คเวลาด้านขวาบนนะครับผม และถ้าเกิดกดตัว โอ สองครั้ง จะเป็นการเปิดเวลาเช็ค แล้วก็ดูนะครับว่าแผนที่นี้มีจุดออกทางไหนบ้าง ในส่วนต่อมานะครับ กดตัว C เพื่อเป็นการกดนั่งนะครับผม และถ้าเกิดคุณกดตัว X จะเป็นการกดหมอบ คุณสามารถปรับระดับการนั่งนะครับ ด้วยการกดตัว C ค้างนะครับ แล้วก็กด scroll เมาส์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับผม และหากต้องการกดย่องนะครับ ให้กด Caps Lock หนึ่งครั้งครับจะเป็นการกดย่อง ส่วนถ้าเกิดเราใช้ scroll เมาส์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็สามารถปรับระดับความเร็วในการเดิน แล้วก็เป็นการปรับระดับความเร็วในการย่องได้เช่นกันนะครับผม กดตัว T หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเปิดอุปกรณ์ของคุณ และกด Control ค้างบวก T เป็นการปรับรูปแบบของอุปกรณ์นะครับ เช่น เปลี่ยนจากเลเซอร์เป็นไฟฉาย ไฟฉายเป็นเลเซอร์นะครับ ประมาณนั้น และหากคุณต้องการที่จะ Interactive item ต่างๆในเกมนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นการ loot ของเปิดประตูให้กดตัว F ในส่วนต่อมานะครับ การ peek ในเกมนี้มี สอง รูปแบบนะครับ หากต้องการเอี้ยวตัวปกตินะครับ สามารถกด Q หรือว่ากด E ได้นะครับ เพื่อเป็นการเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา แต่ว่าถ้าเกิดต้องการกระเถิบตัวไปด้านข้างและเอี้ยวตัวด้วยเนี่ย ให้กด Alternate ค้างแล้ว Q หรือ E ครับผม สามารถกดตัว R เพื่อเป็นการ reload ปืนได้นะครับผม กด Tab เพื่อเป็นการเปิด Inventory นะครับ แล้วก็การใส่ magazine เนี่ยมีเงื่อนไขเลยนะครับว่า magazine ของเรานะครับจำเป็นที่จะต้องอยู่ในช่อง rig หรือว่า Pocket เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องมีสล็อตเผื่อแม็กด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดเราใส่แม็กแล้วไม่มีช่องเหลือ magazine จะตกพื้น กดตัว R สองครั้งเพื่อเป็นการเปลี่ยน magazine แบบไวได้นะครับ แต่ว่า magazine จะถูก drop ลงพื้นไปเลย แล้วก็สิ่งที่อยากให้จำขึ้นใจเอาไว้เลยนะครับ นั่นก็คือไอเทมทุกอย่างที่เราใช้เป็น Quick Item ไม่ว่าจะเป็นระเบิดมือหรือว่ายา หรือว่า magazine นะครับ พยายามใส่เอาไว้ในช่อง rig หรือ Pocket เท่านั้น หากอยู่ในช่องอื่นจะใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค ในส่วนต่อมานะครับ สามารถกดปุ่ม B นะครับ เพื่อเป็นการเปลี่ยนไฟโหมดของปืน ไม่ว่าจะเป็นการยิง auto หรือว่าซิงเกิลนะครับผม แล้วถ้าเกิดต้องการเช็คโหมด ให้กด Alternate ค้างไว้แล้วกด B แล้วถ้าเกิดอยากดูกระสุนนะครับ กด Alternate บวก T เป็นการเช็ค magazine นะครับ ด้านขวามือจะบอก status อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากเช็คว่ามีกระสุนในรังเพลิงไหมนะครับ ให้กด Shift บวก T เป็นการล้างดูนะครับว่าในรังเพลิงมีกระสุนอะไรอยู่ แล้วก็เราสามารถกดตัว L หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการรับชมสภาพของปืนเรานะครับว่าสวยงามแค่ไหน และถ้าเกิดต้องการพับพานท้ายปืนนะครับ ให้กด Alternate ค้างบวก L การพับพานท้ายปืนได้เฉพาะกับบางปืนเท่านั้นนะครับ หรือไม่ก็เปิดแท็บขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเมาส์กลางไปหนึ่งที สามารถพับพานท้ายได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเลย ถ้าเกิดอยากปรับรูปแบบการเล็งนะครับ ให้กด Alternate บวกเมาส์ขวาเป็นการปรับระยะได้นะครับ แล้วก็ Control บวกเมาส์ขวาเพื่อเป็นการเปลี่ยน scope อีกอย่างหนึ่งกด Alternate หนึ่งครั้งเป็นการกั้นหายใจนะครับผม เราสามารถกดตัว N หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเปิดปิดการใช้งาน Night Vision หรือว่ากระจกบังหน้าได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดแท็บแล้วก็เปิดปิดได้เช่นเดียวกัน ในกรณีที่ตัวละครของเราบาดเจ็บนะครับ เราต้องสังเกตสถานะก่อน ถ้าเกิดมีสถานะ bleeding นะให้ทำการเอาผ้าพันแผลหรือว่ายาที่สามารถพันแผลได้นะครับ ทำการห้ามเลือดก่อนเป็นอันดับแรก และอย่าลืมนะครับเราสามารถรั้งอุปกรณ์ที่อยู่ในทางด้านของ rig หรือว่า Pocket เนี่ยเอามากดใช้เป็น Quick Item ได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับสังเกตสถานะของตัวเรานะครับ ตอนนี้เราเริ่มมีอาการหน้ามืด แล้วก็มีอาการกระดูกหักกับการเจ็บปวดนะครับ เริ่มต้นการแก้ไขด้วยการใช้ Painkiller นะครับผม Painkiller จะทำให้เรานะครับสามารถเดินได้ปกติ เพราะว่าถ้าเกิดเราขาหักเนี่ยเราจะเดินไม่ได้ ตอนนี้ตัวละครเราก็จะสามารถวิ่งได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรามียาแก้ปวดในการบรรเทาอาการ และในตอนนี้นะครับร่างกายเราจะมีสถานะ Painkiller ขึ้นนะครับ เป็นสถานะยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการนะครับ เราสามารถใช้เฝือกนะครับในการบรรเทาเรื่องของกระดูกหักได้นะครับผม รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกระดูกจะหายหัก แล้วถ้าเกิดว่าเรามีอาการบาดเจ็บจนร่างกายของเรานะครับกลายเป็นสีดำหรือว่าเลือดเป็นศูนย์เนี่ยเราจะไม่สามารถเติมยาได้เลยนะครับ มีเงื่อนไขว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ผ่าตัดพวก ซี เอ็ม เอส นะครับในการรักษาตัวก่อน แล้วก็จงจำไว้ขึ้นใจเลยนะครับว่าจุดตายบนร่างกายเราเนี่ยมีอยู่สองส่วนนะครับ นั่นคือบริเวณหน้าอกกับหัวสองส่วนนี้ถ้าเกิดกลายเป็นศูนย์นะครับจะไม่สามารถใช้มีดผ่าตัดในการผ่าตัดรักษาได้ เมื่อทำการผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถรักษาได้เลย แต่ว่า Max เอช พี จะลดลงนะครับ และนี่ก็เป็นการบังคับพื้นฐานแทบจะทั้งหมดแล้วนะที่ผมได้ทำการสอนไปเนาะ อาจจะมีบางอย่างบ้างที่ไม่ได้บอกนะครับ ก็เอาเท่าที่จำเป็นแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ กดตัว G เพื่อเป็นการปาระเบิดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเลยแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบของช่องเก็บของกันบ้างดีกว่า และนี่ก็เป็นหน้าตาของคลังแสงอาวุธของเรานะครับ ถ้าเกิดเราอยากที่จะลากของเข้าไปในกระเป๋านะครับ แบบเร็วๆ แบบไม่ต้องกดคลิกค้างแล้วลาก ให้เรากด Control ค้างไว้นะครับ แล้วกดคลิกที่ item แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากใส่เสื้อเกราะหรือว่าใส่หมวกถอดหมวกไปไวๆนะครับ ให้กด Alternate ค้างไว้แล้วกดคลิก แล้วถ้าเกิดคุณอยากแต่งปืนนะครับ ก็ให้กด double click เข้าไปที่ตัวปืนนะ เพื่อสามารถถอดอุปกรณ์แล้วก็ตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆให้กับปืนของคุณได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากทำแบบ advance นะครับ ให้กดคลิกขวาเข้าไปแล้วกด Edit Preset แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขยุ่งยากมาอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีโต๊ะ craft ก่อน ซึ่งโต๊ะ craft นี้นะครับก็จะเชื่อมโยงไปหาระบบที่เรียกกันว่า Hideout หรือว่าฐานของเรานั่นเอง ซึ่งระบบ Hideout นะครับก็จะเป็นระบบที่เอาไว้ให้เราสามารถสร้างฐานเพื่อ craft อุปกรณ์ต่างๆได้ และผมก็เชื่อนะครับว่าต้องมีคนสงสัยแน่ๆว่าพี่ครับพี่ครับ ปืนไหนในเกมนี้ยิงแรงสุด ในเกมนี้นะครับปืนไม่ได้ถูกแต่งมาเพื่อให้ยิงแรงนะครับแต่ถูกแต่งมาเพื่อให้มีการใช้งานที่ง่าย คล่องตัวและยิงแม่นขึ้น ส่วนเรื่องของ damage อำนาจการเจาะเกราะทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่ตัวกระสุน ก็ขอแนะนำเลยแล้วกันนะครับว่าให้ไปโหลดแอปนี้มาลองดูกันนะครับ เพราะว่าในแอปนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลตั้งแต่ประเภทของเสื้อเกราะประเภทของกระสุนนะครับ กระสุนชนิดนี้เจาะเกราะแบบนี้เข้าไหมกระสุนแบบนี้ยิงเกราะแบบนี้ลดเท่าไหร่ลดเลือดยังไง ลองไปโหลดมาดูกันครับ และต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลลองไปโหลดมาดู เดี๋ยวเรามาพูดต่อกันถึงเรื่องเกราะดีกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่าผมจะแนะนำเกราะที่ดีที่สุดให้ก่อนเลยละกันนะ ทางซ้ายมือเป็นเกราะที่ทำมาจากวัสดุที่เรียกกันว่าโพลิเมอร์ ทางขวามือทำมาจากเซรามิก ให้จำไว้ก่อนเลยนะครับว่าวัสดุทำมาจากอะไร และเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าความต่างของวัสดุมีผลยังไง เดี๋ยวเราลองมาซ่อมเกราะที่เป็นโพลิเมอร์ก่อนเลยละกันนะครับ สังเกตดูนะครับ ความคงทนของเกราะที่เป็นโพลิเมอร์เนี่ย เมื่อซ่อมแล้วลดลงแค่นิดหน่อยเท่านั้น ตัวต่อมาครับ เกราะที่เป็นเซรามิก เห็นได้ชัดเลยนะครับ หลังจากทำการซ่อมไปเนี่ย เกราะที่เป็นเซรามิกเนี่ยมีความคงทนลดลงเยอะมากๆ และนี่แหละครับคือข้อดีและข้อเสียของเกราะที่ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน ซึ่งผมแนะนำว่าให้จำไว้นะครับว่าเกราะที่ทำมาจากโพลิเมอร์เนี่ยทนสุด ส่วนเรื่องของความถึกของเสื้อเกราะนะครับว่าตัวไหนถึกสุดยังไงเนี่ยก็ให้ดูตามคลาสได้เลยครับ คลาสหกก็คือถึกสุดตามลำดับขั้นเลย และในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายของเราแล้ว หัวข้อนี้ก็เป็นเรื่องของ เอ็น พี ซี นะครับหรือ Dealer เอ็น พี ซี เหล่านี้นะครับจะทำหน้าที่ในการขายของให้เรานะครับ โดย เอ็น พี ซี ที่มีตอนนี้ทั้งหมดนะครับก็มี แปด คน มีดังนี้เลย ปาปอนะครับ เจ้าคลังแสงอาวุธสายรัสเซียนะครับ คนต่อมาเลยนะครับก็เป็นทางด้านของคุณหมอนะครับ ขายทางด้านของพวกยาแล้วก็อาหารให้เรานะครับ คนที่สามเนี่ยจะปล่อยผ่านละกัน เฟรนช์เป็นคนขายอาวุธประเภทแบบพวกเศษปืนเศษขยะนะครับ ช่างมาดีกว่าบทบาทน้อยตัวนี้ คนที่สี่นะครับสกายเออร์ คนนี้ก็เน้นไปทางพวกของแต่งปืนนะครับ แล้วก็อาวุธบางอย่าง คนที่ห้านะครับ Peacekeeper เป็นคนขายของฝั่งอเมริกาจ๋าๆเลยนะครับ ขายพวกปืน เอ็ม สี่ แล้วก็ต้องใช้เงินดอลลาร์ซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ ต่อมาคนที่หก เป็นตัวละครที่สำคัญมากนะครับ นั่นคือ Mechanic Mechanic เป็นคนขายปืนแล้วเราสามารถเอาปืนไปขายให้เขาได้ราคาดีมากๆนะครับ คนนี้เน้นเลยว่าเป็นตัวสำคัญมาก และคนที่เจ็ดครับ Ragman Ragman เป็นคนที่ขายพวกเสื้อผ้าหน้าผมเสื้อเกราะอุปกรณ์ต่างๆในการใช้รบนะครับผม คนสุดท้ายเยเกอร์ ซึ่งเยเกอร์เนี่ยตอนแรกเป็นตัวละครที่ถูกล็อกเอาไว้นะครับ ต้องปลดล็อกโดยที่เรามีเลเวลสิบ แล้วก็ทำ quest ของ Mechanic ให้ผ่านนะครับผม โดยที่เยเกอร์ก็อารมณ์ประมาณเป็นเหมือนนายพรานนะครับ สาย sniper ลูกซองประมาณนั้น โดยที่ เอ็น พี ซี นะครับก็จะมีลำดับขั้นเลเวลด้วย แล้วก็ความสนิทชิดเชื้อ ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการอัพเลเวลให้กับ เอ็น พี ซี นะครับ ก็เราจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินกับเขานะครับ ตามเงื่อนไขขวาบนเลย ใช้จ่ายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อของกับเขาอย่างเดียวนะครับ เราสามารถเอาของไปขายให้เขาก็ได้หรือซื้อก็ได้ ซึ่งพอเขามีเลเวลมากขึ้นนะครับ ก็จะมีของมาขายให้เรามากขึ้น แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ ในส่วนต่อมา Flea Market Flea Market เป็นเหมือนกับตลาดที่เป็นเศรษฐกิจของเกมนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่คนจะเอาของมาขายกัน ของทั้งหมดในนี้นะครับถูกขายจากผู้เล่นด้วยกันนะครับ ตลาดจะมีการผันผวนและมีการเติบโตหลากหลายแบบมาก ซึ่งใน flea market นะครับก็จะมีข้าวของทุกอย่างวางขายทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ ยา เสื้อเกราะหมวกเกราะทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้ว แต่ว่าคนที่สามารถเข้า flea market ได้นะครับ มีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องมีเลเวลห้าก่อน และเมื่อคุณเข้า flea market ได้นะครับ ไอเทมไหนที่คุณไม่รู้จักนะครับ คุณทำการกดเมาส์กลางเพื่อทำการเรียนรู้ examine มันก่อนเลย ส่วนถ้าเกิดอยากกดขายของของเรานะครับ ก็กดด้านบนเลยนะครับ add offer เข้าไป แล้วก็ทำการขายของได้เลย โอเคครับ เท่านี้น่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของเกมนี้ที่ผมได้เรียบเรียงมานำเสนอแล้วนะครับ เชื่อเลยว่าหลายคนจะถามว่า โอ้โหพี่ทำไมทำคลิปนานจัง ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ผมทำหลายวันมากๆนะครับทำจนป่วยเลยก็ว่าได้ กว่าจะมาเสร็จตอนท้ายเนี่ยโอเค ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกันแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าที่ต้องการจะรู้ข้อมูลกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผมสอนผิดพลาดตรงไหนประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้รายการ Sawada Channel กับเกม Escape from Tarkov ขอเตรียมตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ไปละ เจอกัน บิลิบิลิ